ข้อต่อไปนะคะข้อ 18 แล้วนะคะ ข้อ 18 ข้อใดคือสิทธิและเสรีภาพขั้นพื้นฐานที่สำคัญที่สุดของมนุษย์กอไก่เสรีภาพในการศึกษา ขอไข่เสรีภาพส่วนบุคคลคอควายเสรีภาพทางการเมืองงองูเสรีภาพในการประกอบอาชีพ ซึ่งนักศึกษาต้องรู้ก่อนนะคะว่า สิทธิและเสรีภาพขั้นพื้นฐานคืออะไร สิทธิและเสรีภาพขั้นพื้นฐาน ก็คือสิทธิส่วนบุคคล สิทธิบุคคลนะคะส่วนบุคคล นะคะ ในฐานะที่เราเป็นพลเมือง ในฐานะ ที่เราเป็นพลเมืองนะคะ ของประเทศนั้นๆที่ได้รับความคุ้มครองจากกฎหมายนะคะ สิทธิมันคือสิทธินะคะอาจจะหนังสืออาจจะไม่สวยเท่าไหร่ สิทธิเขียนให้ใหม่ สิทธิส่วนบุคคลนะคะเขียนให้ใหม่ สิทธิส่วนบุคคล ในฐานะพลเมืองภายใต้ การรับรองของกฎหมายซึ่ง เรามาดูคำว่าพื้นฐานพื้นฐานก็คือสิทธิส่วนบุคคลเราลองมาดูนะคะข้อกอไก่สิทธิเสรีภาพในการศึกษาไม่ใช่ไหมคะเพราะเขาพูดถึงสิทธิบุคคล ขอไข่สิทธิเสรีภาพส่วนบุคคล อันนี้ใช่แล้วขอไข่นะคะเพราะมีคำว่า ส่วนบุคคล ซึ่งส่วนบุคคลครูก็จะอธิบายไปว่าส่วนบุคคลนี่หมายความว่าอย่างไรก็จะมีอยู่3สิ่งนะคะส่วนบุคคลก็จะมีร่างกาย ส่วนตัว สิทธิส่วนตัว สิทธิเขาเรียกว่าที่อยู่นะคะสิทธิที่อยู่ร่างกายก็หมายความว่าร่างกายของเรา เราจะให้ไม่อนุญาตให้ใครมาจับหรือทำอะไรกับร่างกายของเรา ไม่ได้นะคะถ้าเราไม่อนุญาตก็ไม่สามารถทำได้นี่คือสิทธิส่วนร่างกายส่วนตัวเช่นของใช้ของเราไม่ใช่ว่านาฬิกาของเราเนี่ยเราไม่อนุญาตให้ใครใช้ บุคคลอื่นก็ไม่สามารถใช้ของเราได้เขาเรียกว่าขโมยค่ะแต่ถ้าเราอนุญาตให้เขาใช้ได้ก็หมายความว่า คือเราอนุญาตเขาแล้วก็ถือว่าใช้ได้แต่ถ้ายังไม่อนุญาตก็หมายความว่าใช้ไม่ได้ก็คือขโมย ที่อยู่อาศัยก็คือการที่เรามีบ้านที่อยู่อาศัยนะคะมีเขาเรียกว่า รั้วรอบขอบชิดนะคะซึ่งใครก็ไม่สามารถเข้ามาในบ้านของเราได้โดยที่เราไม่ได้อนุญาตถ้าเข้ามาบ้านเราโดยไม่ได้อนุญาตก็คือการบุกรุกนี่เองนะคะนั่นคือสิทธิขั้นพื้นฐานของเรานะคะเริ่มจากตัวเราเองก่อนนะคะเขาเรียกว่าสิทธิเสรีภาพส่วนบุคคลค่ะคือคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ค่ะข้อขอไข่นะคะ